สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อวันนี้ชาวคาดกาลงมาเซอ,อีแล้วนเนาะลงมาหาโฮดพักนะบรรยากาศยามแรงๆอากาศกระลมลมเนะาะยามแรงอากาศเริ่มเย็นเนาะ พักช่วงนี้กับสีเลิมแบบโรยลาเพราะว่าชีวิตยามปูพักแคมเซ่แล้วนะพักกระเริศหยุบเริศเอลเลิเลยเนาะนี่นะคือพักโบกับป้ายเริมเลิกหมดแล้วเนาะพักคมกับแก้มดแล้วพักคมแมนสีอวัยเอ็ดแนวพันเนาะไว้บ้านต่ออีใบเหมันแกะแล้วกับสีอัลเตม่ามันพักคมอันนี้สิเป็นนอยพักกาดเนาะนอยพักกาดเพชรอันนี้นี่ถามันแกะแล้วกับมเก็บเอาอันมามันไปตาแดดเนาะ กระเอาโน้ยมันไวไปเอ็ดเดียพันอี๋เ,เนะาะสักคัดกะซิมดีฮดพักเอ,อลือร่าไเนาะเพราะว่าฮดแต่พักทีอันนี้เนาะที่ยังกงันกินได้อยู่งนะคือพักโบช่างสิแล้วกะต้นมะเพ็ดต้นมะเพ็ดเ,เป็นคุ้มเป็นคุ้มเนาะต้นมะเพ็ดมะเขือเนาะกับสีฮดแต่ซ้ำนี้เลยมีกะโรคกินไปเบิดเลยกะสีไม่ได้ฮดต่อหนึ่งคือพักกาดคมที่มันแก่กันไม่ได้ฮดเนาะมีแต่สีฮดอันพักโบพักเอลือที่ยังกินได้เนาะ นี่เาะผักบ่งกะลืมรามแหละเราก็เต็มมืดแถวแคมเซ่เนาะนี่นะผักบ่งกังกเเนะกบออดอกอยู่เนาะส่วนีเดี๋ยวสกัดมาลืมพุทธพักก่อนเด้อเน้อยแยมันคำเจาคัดกับศีด็ดพักก่อนเด็ดพักเอาไว้กินก่อนแล้วก็จังสีมาพุทเนาะมันจะมีเป้เอาลพดก่อนพักมันจะเป้อเอกับเทพเนี่นย เก็บผักโบก่อนนะหนุ่มไปเซอร์เนยอยู่เนยกินเอาคัดกระขิดวระสีมีนาวนะ <S <S หนุ่มเซอร์จันล,ลงมานะ<ด>พอมาหดเคฟบเซอร์เนย์ล้มล,ลงยืดเถื่อนๆค่ะมีนาวนะบรรยากาศยามแรงๆก็เริ่มลมมาเนาะอากาศนี่หอมหนุ่มไปเซอร์เนย์อยู่เนยกินเอาขวอยูก่ก็กินแบบไม่ได้เด็ดลาย เลยเนาะมันเริ่มสีออดอกมันแก้มือแล้วสกัดกระสีไม่ได้ลกเป็นต้นเนาะมีแต่เด็ดเป็นงาเป็นหยอดแบบนี้เอานะหยอดที่มันปงมันตามงามไม่ลกเป็นต้นนะเนาะเจ็บกินร้ายเธอเนาะถ้าลกเป็นต้นกะอย่างมีหอดชีต้นซ้ำเนี่ยมันกระสีบเบิดก่อนมีแต่เด็ดเอาอันหยอดขางมนะันเอานะ ไปเซอร์เนยูแนวกินแหลกเดี๋ยวสักคัดโคตพักแล้วกันยังซีเฮิรนไปเฮิรนอีเนาะไปยันแป้งเนยูแนวกินอีมื้อนี้มีหัวซีเอ็ดเมนูอะไรกินเนาะเพราะว่าเักขัดโอมาโซนกับบ่อบ่อน้องสาวนาะว่าเอ็ดท่านะมีแนวกินยูตู้เย็นกับซีเอ็ดอะไรกินกับเอ็ดนะเฮิรนไปน้องสาวสักคัดยังมีเอ็ดกับซีเอสดซอยกันเนาะเอเนนยูแนวกินยังมีหัวซีเอ็ดเมนูอะไรมื้อวานี้จะท้าไปตามทำกันเนาะ พักเก็บอะไรก่อนกกเอามีล้ายเนาะเอาสนีเอาพอกินซาคัดก็ได้พักแล้วเนาะเดี๋ยวสิคอโตไปไปพักก่อน ต้นมะเขือกับมีแมงกินเนาะคือสีมีรอดเลยแห้งกระแดงแห้งเธอุ่นเลยเนาะถ้าส่กระสีหดไปจนแต่ละคุ้มคุ้มแบบนี้เลยนะนี่คเป็นต้นน,นั่นมะพริก ัวนึงได้แต่3คุ้มเบิ้ดน้ําก็ได้เทเพื่นแถวลงแห่ตักน้ำก็ได้ โซคาดทางกระหืนมาต่โซนพักที่ได้กันน้องซองกับเอาน้องอยู่ชูโมชูโมยังก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นลูกของน้องซาวนะนี่ไงน้นองซาวส์โคาดเพิ่น,นมากัะบาดจะฟังไทยก๊ดีกำลังกันทาว่ามีอยู่ เอ,เอ็อเอดอเมนูซุปมามีบ่ามึงนี่ซุป,ปบักมีเนาะเผ่อเคยกินน้องซาสคัดเพื่อนฮักกันมาบ้านได้มือหนึ่งเนาะอยู่เฮือนมือบานนี่มือหนึ่งเป็นอะไรคือกลับมาแต่ฟังไทยไปเอด็ดเอ็ดงานเนาะมันได้ใครให้มีซ<อ>ูเลยได้กลับมาเได้มากะเอ็ดอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดนนรบุรี จังหวัดนองบัวลุพูอยู่วัดน้ามาเฟืองเป็ดเวียดดเลยยู่คุณอันเอ็ดอยูทับอิดไปนะอ่ะไปทอิดแต่เอ็ดยวนหันให้เครื่องย่อยแลี่เป็นแบบให้เครื่องส้มพร้อมมานี่ไปเอ็ดว่าหันนะำมือข้ามลยอยบิดแหลมมันเป็นแบบงานแบบงานนะักในงานเป<อ>็นสายพรหมโอลงัอลงเบียโยลังเหล้าวันนี้ จะเดินส on <laughs> ูงบ <laughs> ่ล่ะได้ค่าแฮงมื้อนึงเท่าเลยมือละ300บาทได้ม um ือเดียวสิบ่เอแล้วเปลี่ยนงานบ่เปลี่ยนเวบ่ไปได้มือเดียวลกเปลี่ยนเวบ่ลูกก็ได้เดนเนาะลูกก็ได้เดนไปยอนะมื้อนี้ยอหลายมื้อนี้บเป็นเลยรอยหลัันแลมื้อนั้นยอแล้วกมีแม่นแต่ยอหลังเบียนนีแน่มื้อเวนักโพดเนาะเอ็ดมืมือล่ะได้300ไปมือเดียวก ก็เลยมีป้ายเลยเอ็นเวเมอเอ็ดแบบนี้สรุปไปอยู่ได้จากเดินอยู่ฝั่งใครทอดบ่เดินได้เดินไปเดินไปเลยกลับมาลาวเนาะแม่นกลับมาลาวขีดทอดลูกแม่นบ่อหรือกันเดินหน่อยเน่ยโอ้ก็เลยมีสู้เนาะเอ็ดเวนักเพิ่นว่าย่อรางเบี้ยปัศนเอ็ดเวนักคือผู้เวผู้ชายหนึ่งสูตรสี่ดิสเน่เด้ไปทัได้มือหนึ่งแล้วกันอ๋อมายังไม่คับมีงานเอ็ดกับเอ็ด หอมเหีออย่ยงไทยก็คือป๊อเปียเนาะเอสป๊อเปียหายเนาะหายมาันก็เอ็ดห้ได้ประมาณช่งมือนี่แหละพอดีอันลูกของพอง่ายขี่บนพอไปอยู่นะไปอยู่ก็ดีได้ได้เงี้นเธอสิได้ขา,ายแหงหน่อยจ้ะกายู่เฮือน,นพอกันพอง่ายก็พองมาแม่เนาะแม่ที่เพิ่นเอาโพอยู่ทางพุนแต่บัดนี้ก็ยู่น้ำเพิ่นไปอยู่เฮือนพี่น้องที่เพิ่นเอาพอยู่ฟังไทยเหมือนแม่นียไปอยู่น้ำเพิ่นกินอ,อยู่ยยกะ กม่ินอยูน่น้ำเพลินน้เพินก็นดีดับเพินชอยเลอสุดย่างชอยเลอั์น้ำเลดี้เนยอยมาสทุอย่างทำให้มีเงินแบบคลาอะไรดีไหมพอที่ลูกเพิ่นก็รู้จักว่าอันตรงงานลูกเพลินู้ให้ว่ามีคิววันนี้ให้เราไม่คิวให้มาล่าพอที่มันชิําง,งานกะขาดพวกน้องบัวรำพูเลยเขาไปให้ยุออ่งห่าเขาไม่ไร้คนเชียบเชียบซอยก็เลยไปเอชอยเท้าเลยอย ดนป,ประมาณชิดหนึ่งนี่ปอีิสือกันพึงจะเืออันส0 0าพันมาตจนันเนาะไปให้เพ่งซอยอันยูก็ง่ายหน่อยนะไปให้ใส่่นได้ประมาณชิดหนึ่งเละไปได้บายงานก็ขาดม,ามันชิดมือ,อมันนี้พอดีมีอันหันไปเตี้ยวฝันยังไรคนงานก็เลยพามาเอ็ดใส่เพิ่นก้อน ย่างครับคนอ้าคนงานก้นเพราะว่าเอดน้ำมันดูเพรา่ายกัมันมีด้สิบหมือนเสรุปเอดเวยูหนะานนั้นกีญแวแล้วเจ้ามือเอ,เอ้ประมาณสิบสิบไปแต่ก็มาลาวเลยเห็นปะหานสุดไทยที่เอสเวยู่ฟังไทยนะเอสเวย์อะเลเอหานสุดทยเอวยูฟังไทยคือานกุญยวโตแต่เอ้ยิ่รจะดีแต่ว่าคือว่าแรกน้องม,มันได้ครแหงน้อยงานที่มีนักกะยงได้มาครแขงน้อยแต่ว่า,ขาแ,งแาขาแงนะทะเลหานกีียว มันได้มือละสองร้อยสามสองร้อยหกสิบมือละสองร้อยหกสิบเนาะคะ่ะแหงน้องซาวเพื่นนั้นไปเสิร์ฟอ่หานกว๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นเงินกีบกามือละแสนหกสิบเก้าค่ะ,<อ>ะสรุปแล้วที่กับมาลาวดิญอนขีดทอลูกหรือเงินเดินหน่อยทั้งสองทั้งสองย่างเนาะสรุปกัะเออมาอีส มันก็ได้จะได้ยูมือละแชนไปน้องสาวสักัดกันเลยครับมาแต่ฟังไทยนะเพ like. we kind of eh ื่อนคิดหอดลูกลักๆกันปะห่ลูกยูน้ำยาเนาะก็เลยกับมาฟังลาวเลยกลับมายูบ้านน้ำสักัดกับแม่เลยครับมาเอ็ดเครื่องยูเครื่องกินหายเนาะมือวานอีกเอ็สซุปน้ำไม้ใหยมือนี้เพื่อนสีเอ็สซุปมามีด้วมือวานนี้เพื่อนเอ็สซุปน้ำไม้นะมีพอกันเนาะเขาจ้าสั่งเอาเดือยยูเฟสเนาะมือนี้ก็เอ็สซุปน้ำไม้ ไอแอนซุปมามีเนาะวุ่นละสิปไปอีกอ่ะวุ่นละเธอรู้ไงก้อนเหมือนบอกจักสิ <5 S 2> ไป, <5 S 2> ปไหาเวเอ็ดอยู่ฟังไทยไเอ็ดน้ำพรูกนมีพรูเอด็ดค่ะอยู่กรุงเทพนนเนี่เนาะเมนูแรงมันนี่กะซุปมามีนเนาะมาเบิ้งน้ำกั้น่าน้องสรคัดสีเอ็ดเนอะเลยเมนูซุปมามีมันนี่หลอดกระเทน้มขึ้นชิฟักอะไรก็ไปนึ่งเหมือนบอกหนึ่งก้อน หนึ่งแล้วมาสุกเนาะเดี๋ยว่ามาที่ตามโซมในกันเมนูนี้เมนูแรงมณีน้องสักัดเป็นคนเอ็ดเนาะส่วนนั้นตองซ้องกะมาแตซ้อนนางเฮนกะเกรงน้องเนาะนี่เอาน้อนอยู่ <c oughs> ขึ้นมาแต่โซนกานี้เนาะที่เขาอนข้าวเนื้อขึ้นนั้นเอสเดินสุกมะมีกามิทันแล้วเพราะว่าขำก่อนเพื่อสีหนึ่งเพื่อมาหมีซิเปอร์เพื่อสีเอามาเอ็ดสุกเนาะการเดิมสะพัดกันเลยสีมาเอ็ดเมนูผัดแตงเชิญมูบดเนาะลงอยทำเดียวเปิดชั่วโมงเอ็ดอาหารเมนูที่เทาที่มีอยู่ตู้เย็นเนาะอย่างเลืองแต่มูบดไม่ได้ไปตลาดเมนู ก็เลยเอามาผัดเส้นแตงดี่กลัวสาวเสเีเอ็ดทนะอ,อดไข,ข่ตำแตงกับเอ็ดกินแล้วมืูซาวนี่นาะก็เลยมาผัดเส้นมูบดเอาผัดกะเพราค่ะให้เอ็ดกินมือวานนี่เนาะผัดกะเพราอันกินกับเขาซอไว้หรือวาอานะ่าข้าวเจ้าผัดกะเพรานี่ใช่ไหมคะปนเชิญผักกะลำนั่นเนาะผักกะลัมกันเลยๆอยู่ตู้เย็น มาฟาดรวมๆกันเก๋ง้ชีข่าไม่กินไม่ได้ครับที่เน้นมยี่ก้อน ดอกไผายมีเทิงเซื้อในกระมือมือ,อกมมปกติเมนกินกับมัน,นข้าวซุ้ยหนาอแต่ว่าในหุงข้าว แซน้ำไปเผื่อนมูบดละลายคือสีละลายยังไม่ทันนี่นาะพัดกระเสิอาเอ็ดพัดนี่น Sông bay sông tô là tôi là lan mất đấy Nhân tham tô để mình nhưng cứng một cái Mình nhân quán mười đấy Mình chào cả mười bó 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 chắc xì nặng bó chắc xì non bó bán Mình cứ ơi đất đất ơi non đi non สกินอันเมนูสุมามี๊ยอี้กกบมีทันกันเลยเด็ดเมนูนี้ไปก่อนเดื่ยแกงปลาแหงไม่ปักแซ่บเลยใคมเดลป้อไอ้โมเลป้อไ้โมเลป้อไมเลป้อไอเลปไอ้โเดลป้ไอเดลป้อไอ้่เดลป้อไอ้มเดลปอไอ้โมเลป้อไอ้โมเล้ออ้่เดลปอไอ้้ไอเดป้ออโดลอไอเล้อไอ้ปไอ้โมลไอดลไโด้เดลปด กินบวานเต็มออกให้งานบัดีบันแหลกผมีย่างารทานมัเนาะเบียกบัวลายบ่มีเดียวแห้บัวลายเบียกไงมึนจะโดนโดนมาตั้หนึ่งเบียกเขาอยาายโดนเปนดันนาคือเข้าแบบสมบัตรนะเขาสมัตรที่ไปดันาโอ้ยยูเาเนันบงยงเริ่มมาเร็วเมื่อยู่เรียงเลยดีได้ยินแล

มาตำรวจในสายสองดาวงหญ่ๆนะเขาเอจังเออพันทูดาวงดาวน้อยแล้วหอยทูองดาวน้อยหวยมันก็เอเต้ายแล้วแล้วเตรียมวัตถุดิบพันสพันสีบึงมเลดก็ยังเริ่มมาเด้นาะสัดกระสีอไปพัดซื้อกะมูซ้ำซ้ำมีแต่ตามาผิดกระเทมก่อนเนาะ ไล่ยมาเลยไม่ยจับเออลนนนั้นียมีนนวซีซีคนให้คือมีไล่เราันให้คือโอ้ยโบกแน้เพ่เพียมีน้องัดซ่เนยตไแล้วอันนี้ได้เสมาผิดเลยตองดดพัดอันนี้ก็สไม่เสิมาผิดนะเอ็แบบบางทีบางคนก็หันอาอนะป็นสะพัดมแบบตั้ ตามาไปซื้อกกินเท่คนเกาสิขนมาัพไปซื้อขนมได้าปกินเราวๆเออคนเก่งขับไล่าทำไงไว้เป็นเ้าวนี่ยหมอมันจะยืดเลยมีทางเห็ดนางลรบืประการที่กินเ็างลเออ ทมไปพอยำยากยนะใส,ส่ิ่เป็นเริ่มเออใกลนเใส่ถาพัดเลยนะเอาิกเซอร์กอนแล้วก็เซอร์มูสซัดสันแล้วก็ัดเอาพัดให้ถึดงดัง่เดี๋ยวสักพัดขอตไปแต่งกิมกันนะใส่หมาอให้ฟ้ามันนี่กันุราเต้าท่านน่ะน้นองผุดจงผุดชินึ่งมามีนี่บอลเอฟกินกัน,อนบอลเก้ามุมแบบมื่นๆนาะแไปว่าไทมีทึงไทกันมีดอกเดีวเนาะ กับหมอแดงสูสีผูกเสียบไปเลยกับไฟมากเปลี่ยนเลยด้วยเปลี่ยนอะยเสื้อห่มอแล้วมาอันดับแลกสะมัดกับสิเรือนี่ก็ต่เป็นหมอออะไรมาผิดกะเทียมตามมีนนี่เหอเลย นี่ซ่อคัดล้างไว้แล้วเนาะล้างแล้วก็เก็บกล้องไว้ซื้อสองปีบัดมาแต่งกินเลยก็ไม่ได้ล้างอีกนะนี่ก็ใส่เลยนะ จีุงข้าวก็ยันด่นเพิ่มเราก็เลยมีดเว้นที่แบบข้อแนลเลยน้เมินูน้สักพักเอ็ดกินยังไม่แล้่ซำเนาะสิลงไปซอนกุ้งข้าเจ้ามาเอิญเลยเนาะเอิญศลงไปซอนกุ้งสักพักก็ชิเฮือน้องซองไปขอยเอ็ดกินต่อเนาะสักพักก็หึนมาแต่ซอนกุ้งเลยจังศิได้กินข้าวกินน้ำเนาะ สรุปก็เอทเด็กกินยังมีเลียซ้ำเธอน้องๆเอทต้อนนะสักขัดสีลุงสอนกุ้งกลุ่นี้สักขัดกับพอปิดไว้ชำนี้ก่อนเนาะไปพอกันอีพีหน้าเด้อเนานะอีพีไปสอนกุ้งนี่แหละสักขัดสีลงไปสอนกุ้งก่อนเนาะ